สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้โมดก็อยู่ที่บริษัท บี บี Records นะครับ มาแบบเช้ามากเพื่อที่จะเตรียมตัวไปงานนะครับที่ต่างจังหวัด แต่ว่าตอนเนี้ยอยู่ในห้อง ลิงนะครับ ก็จะเห็นว่ามีลิงอยู่ด้วยหลายตัวเยอะแยะมากมาย ก็ร้องเพลงเล่นๆครับ มีเพลงเพลงนึงที่อยากจะร้องให้ทุกคนฟังมากๆเลยนะครับ เขาเรียกว่าเพลงอะไรล่ะ เป็นเพลงที่สมัยก่อนตอนเด็กๆ ชอบใช้เพลงนี้เนี่ยประกวดร้องเพลงหลายๆเวทีเลยนะครับ ก็ อยากจะลอง ร้องดูอีกสักครั้งหนึ่งว่าจะเสียงดีเหมือนตอนเด็กๆหรือเปล่า เพราะว่าไม่ได้ร้องมานี่เป็น อื้อหือ เกือบเกือบสิบปีได้แล้วมั้งครับ เดี๋ยวเรามาฟังเลยแล้วกันนะครับ ดูซิว่าจะเป็นเพลงอะไร ก่อนอื่นเราต้องหาก่อนว่าเพลงมันอยู่ไหนนะครับ นี่คือสมุด คาราโอเกะ ไหนล่ะ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว สองศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด
สองสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ด
โอเค และเพลงเพลงนั้นก็คือเพลงที่มีชื่อว่าวอนพ่อตากสินนั่นเองครับ มาฟังอะไรนะครับ คือมันเช้ามากอะเสียงมันก็ยังไม่ออก ถ้าเสียงตกไปไม่ต้องตกใจนะครับ
กรุงธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่นสมเด็จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา เกริกก้องเกรียงไกร วงเวียนใหญ่พาไปบูชา พระสงฆ์นิกรทั่วลาต่างก็มาขอ พรธนบุรี ยังมีลูกดีคนหนึ่งเสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง หวังพึ่งจึงมาวอน แฟนลูกดีหายอยู่โรงงานใหญ่จากไปจำจรตามหาทั่วตรอกซอกซอนจากที่นอนไม่หวน มา น้องไปอยู่ไหน รู้ไหมใจพี่จะขาดนั่งรถอุบลโคราชประกาศหวังพบน้องนาง ขอนแก่นอุดรเมื่อครั้งก่อนที่เราเคยมา ถามข่าวพี่ปานา บอกไม่มาแล้วตั้งนานธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพานเจ็ดวันหากไม่กลับบ้านห้องนอนคือสุสาน เรือนตาย
โอ้ย ตื่นเต้นจังเลย กลับเข้าสู่บรรยากาศตอนสมัยประกวดร้องเพลงนะครับ
ธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน เจ็ดวันหากไม่กลับบ้านห้องนอนคือสุสาน เรือนตาย
หมดลมนะครับยังไม่ได้กินข้าวเลย จบแล้วครับจบด้วยความ ทรมานใจไม่รู้ว่าจะร้องรอดหรือเปล่านะครับแต่ก็ผ่านไปได้ เหมือนจะด้วยดีนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกๆคนนะครับที่ติดตามนะครับคลิปของโน้ตนะครับเดี๋ยวไว้ว่างๆนะครับก็จะหาเพลงเพราะๆนะครับมาร้องให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอตัวไปแปลงโฉมก่อนครับเดี๋ยวต้องออกไปงานแล้วบ๊ายบายครับ